เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่มีกระแสฮอตฮิตที่สุดในตอนนี้เลยก็ว่าได้นะครับสำหรับตัวเกม Odin Valhalla Rising ที่กำลังจะเปิดให้เราได้เล่นกันเนี่ยในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนี้ หรือสิ้นเดือนที่จะถึงนี่เองนะครับผมเลยทำให้ใครหลายๆคนเนี่ยต่างหาข้อมูลกันเต็มสูบเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องระบบเกมต่างๆ ตัวละครหรือแม้กระทั่งอาชีพหลายๆอาชีพเนี่ยว่าจะมีอาชีพไหนเนี่ยที่เหมาะกับเราบ้างนะครับในวันนี้ทางช่อง NICE EZ GAMING เนี่ยก็จะไม่พลาดที่จะมาแนะนำในส่วนของอาชีพที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะสนใจกันเป็นพิเศษนะนั่นก็คืออาชีพ Rogue หรือว่า Archer นักธนูที่เราเล่นกันอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะครับว่าความสามารถของอาชีพนี้เนี่ยจะโดดเด่นเหนือคำบรรยายสักแค่ไหนนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยก็จะมีบอกด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าในคลิปนี้เนี่ยจะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง ก่อนไปชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอแนะนำร้าน Easycard ร้านเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัย การันตีเนี่ยไม่มี refund แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หากใครเนี่ยสนใจที่จะเติมเกมมือถือราคาถูก หรือเติมเกม Odin Valhalla Rising กับทางร้าน Easycard เนี่ยก็อย่าลืมกดที่ลิงก์ใต้คลิปกันด้วยนะ เรามาเริ่มดูทางฝั่งของ skill กันบ้างดีกว่านะครับ ซึ่งแน่นอนว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยค่อนข้างโดดเด่นในเรื่องของการยิงระยะไกลอยู่แล้ว แล้ว skill ต่างๆที่มีให้เนี่ยก็ค่อนข้างจะเอื้ออำนวยในส่วนของการฟาร์มมอนอย่างเต็มสูบเลยนะครับ ถ้าถามถึงว่าใครอยากจะเล่นตัวละครตัวไหนเป็นพิเศษ แล้วก็ผมเนี่ยจะแนะนำทางฝั่งของนักธนูหรือว่า Archer เนี่ยเป็นตัวละครแรกๆเลยนะครับผมเพราะว่ามันฟาร์มง่ายมากๆเลยนะ อย่างเช่น skill แรกเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเนี่ยยิงออกไปนะครับผมก็จะมีการสร้างความเสียหายค่อนข้างสูงด้วยนะครับเป็นการโจมตีศัตรูแบบเป้าเดี่ยวเลยนะครับแล้วก็เหมือนจะเสีย MP หรือว่า mana เนี่ยไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะครับความเสียหายก็ขึ้นอยู่กับพลังโจมตีของเราด้วยนะครับอยู่ที่ประมาณ สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะแล้วในส่วนของ skill นี้เนี่ยสามารถ active เพิ่มตัว skill ใหม่ขึ้นมาได้ด้วยนะครับผมก็จะเป็น skill ธาตุไฟประมาณนี้อ่าตรงนี้ก็จะเป็นการยิงธนูออกไปเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองตัวด้วยกันนะครับผมก็คือยิงดอกเดียวเนี่ยโดนถึงสองเลยถ้าอยู่ในระยะใกล้ๆกันนะนะแล้วใช้ mana เนี่ยอยู่แค่ประมาณแปดเท่านั้นเองนะครับก็ไม่ได้ถือว่าเยอะอะไรมากในส่วนของช่วงแรกเพราะว่าเราเนี่ยสามารถที่จะปล่อย bot หรือว่า auto โดยการที่ปลดในส่วนของ skill เนี่ยทิ้งได้นะครับไม่จำเป็นต้องใช้ skill เนี่ยทุก skill ขนาดนั้นนะครับผมก็คือปล่อยแบบทิ้งไปเลยตรงเนี้ยกดไปเลยครับไม่ต้องแบบ auto ทุก skill ก็ได้เพื่อที่เราเนี่ยจะได้ save mana ด้วยนะครับเห็นไหม mana ผมเนี่ยก็ไม่ได้ออกเยอะขนาดนั้นนะครับยิ่งเวลสูงๆเนี่ย mana ที่ใช้เนี่ยก็ยิ่งน้อยลงเราก็ใช้ตัว skill เนี้ย skill แรกเนี่ยเป็นตัว skill พื้นฐานในการโจมตีศัตรูก็ได้เหมือนกันส่วน skill ที่สองเนี่ยก็จะเป็น skill ในเรื่องของการเน้น buff นะครับเนี่ยกด buff ก็จะเพิ่มในส่วนของความสามารถหลบหลีกนะครับเป็นเวลา เจ็ดสิบสอง วินาทีเลยนะอันนี้ก็ช่วยได้เยอะเลยนะครับแล้วก็จะมี skill ที่เพิ่มขึ้นมาที่ผมใช้ตรงเนี้ยที่เป็น skill active นะครับอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะก็คือมันจะเพิ่มความเร็วในการโจมตีนะครับผมไม่ได้ต้องการเรื่องของการหลบหลีกในการฟาร์มบอสหรือว่าตีมอนสักเท่าไหร่นะครับผมตอนที่ปล่อย auto นะก็เลยมา active ในส่วนของ skill นี้เพื่อที่จะได้ในเรื่องของความเร็วโจมตีเท่านั้นเองนะครับตรงนี้ก็นักธนูจะเด่นมากๆเลยส่วน skill ต่อไปนะครับนี่ก็เป็น skill ที่เราเนี่ยน่าจะต้องใช้กันด้วยในกรณีที่ถ้าเกิดว่าเราเจอศัตรูหรือว่า คนอื่นๆที่ไม่ใช่คนในกิลด์เดียวกันที่พยายามจะปิดบอทเรานะครับเราก็ยังมี skill ตรงเนี้ยที่เอาไว้ช่วยในการป้องกันหรือว่าการหลบหลีกเพื่อที่จะหนีจากตรงนั้นได้เลยนะครับมันจะเป็นการยิงลูกศรออกไปนะครับทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะถอยกลับหรือว่าสถานะกระเด็นนั่นเองแล้วก็ใช้ mana เนี่ยไม่ค่อยเยอะแค่แค่ประมาณ เจ็ดถึงแปด เท่านั้นเองนะครับถือว่าเบาลงมากๆจากเดิมด้วยนะส่วน skill นี้เนี่ยก็จะช่วยในการอัปเกรดขั้นสูงเลยนะครับส่วนใหญ่แล้ว skill ที่ผมพูดเนี่ยจะสามารถซื้อได้ในราคาไม่ถึงล้านนะครับก็อยู่ที่ประมาณล้านหนึ่งบ้าง ห้าแสน บ้างหรือว่า สองแสน สามแสน หรือ ห้าหมื่น นะครับผมยกเว้น skill สีม่วงที่กำลังจะพูดต่อไปนี้ค่อนข้างแพงน่าดูเลยนะครับตรงนี้เนี่ย skill จะช่วยในเรื่องของการโจมตีติดพิษนะครับตรงๆตัวเลยคือยิงเข้าไปเนี่ยติดพิษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับแล้วก็จะติดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่ วินาทีนะครับแล้วก็จะค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆนะแต่ถ้าเกิดว่าเราอัปเกรดมันมี skill อัปเกรดเนี่ยอยู่สอง skill ใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนเป็นอันนี้ก็จะเปลี่ยนจากสถานะพิษเนี่ยเป็นสถานะน้ำแข็งเลยนะครับก็ยิงศัตรูเนี่ยติดสถานะกระเด็นด้วยนะแต่ไม่ได้กระเด็นมากนะครับก็เหมือนแบบเป็น skill ขัดนิดหน่อยแล้วก็ skill นี้นะครับที่เป็นรูปอ้าปากเนี่ยอันเนี้ยผมก็คิดว่าทุกคนน่าจะใช้นะในกรณีที่เราเนี่ยไม่อยากเสียเลือดในการฟาร์มนะครับก็ใช้ skill เนี้ยยิงเลยก็ได้นะเพราะว่า skill เนี้ยจะเป็นการดูดเลือดให้กับตัวเราด้วยนะครับผมเหมือนจะยิงธนูออกไปประมาณห้าครั้งนะครับแล้วก็ดูดเลือดทั้งหมดห้าครั้งเลยถือว่าค่อนข้างดีนะใช้ mana แค่สิบเท่านั้นเองนะครับหรืออาจจะเปิด skill นี้ยาวๆเลยก็ได้แล้วยิงศัตรูเนี่ยเราก็จะดูดเลือดเรื่อยๆก็ไม่มีวันตายและอะไรประมาณนี้สำหรับการฟาร์มนะครับผมส่วนต่อไปเนี่ยก็คือ skill ในเรื่องของการกักขังและอันนี้เหมาะสำหรับการใช้ พี วี พี ซะมากกว่านะครับแล้ว mana เนี่ยค่อนข้างเยอะผมก็เลยไม่อยากจะให้ใช้ในการฟาร์มสักเท่าไหร่นะครับมันจะหนักไปในเรื่องของการตีคนซะมากกว่าถ้าเกิดเราจะไป war อะไรอย่างเงี้ยสามารถใช้ได้เลยนะครับเพื่อที่จะป้องกันศัตรูที่จะโถมเข้ามาล้วงเราเพราะเราเป็นสายระยะไกลอะไรประมาณนั้นนะนะรวมถึง skill นี้ด้วยนะครับที่เป็น skill active อีกอย่างหนึ่งก็คือ skill เนี่ยจะมีผลเสียค่อนข้างเยอะเลยเพราะว่าเราต้องใช้ระยะเวลาในการไล่เพื่อวางวงไฟนะครับแล้วก็ให้ศัตรูเนี่ยวิ่งเข้ามาโดนเพื่อติดสถานะ stun นั่นเองนะครับผมแล้วใช้ mana เนี่ยที่ประมาณ สิบ เอ็ม พี ด้วยค่อนข้างเยอะพอสมควรเหมือนกันนะแต่ติด stun เนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับถ้าใครที่ชอบสาย พี วี พี เนี่ยก็จัด skill พวกนี้ไปได้เลยตรงนี้เป็น skill active หมดเลยนะครับส่วน skill passive เนี่ยผมยังไม่ได้พูดถึงนะบวกค่าหลบหลีกอะไรพวกนี้ซะเยอะนะครับผมเนี่ยเราลองมาหาอ่านดูก็ได้นะเพิ่มความเสียหายระยะไกล เพิ่มการแม่นยำเพิ่มขึ้นต่างๆเนี่ยเพียบไปหมดเลยนะครับตรงเนี้ยเราก็สามารถที่จะใช้ได้แต่ที่จะให้แนะนำที่ใช้เลยก็คือจะเป็นการเพิ่มความเสียหายระยะไกลตรงนี้กับอีกอันหนึ่งก็คือ skill นี้นะครับในช่วงแรกๆเนี่ยก็คือจะมีเรื่องของความเร็วในการเคลื่อนที่ ที่ค่อนข้างสูงมากๆเลยนะครับ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเอาไว้ใช้ก่อนได้สำหรับสีฟ้านะส่วนสีม่วงกับสีทองเนี่ยไว้เป็น end game เลยดีกว่านะครับก็เลยยังไม่พูดถึงแล้วกันถัดไปเนี่ยก็คือ skill สีฟ้า skill นี้นะครับ skill นี้ค่อนข้างใช้ mana เยอะเอาไว้ พี วี พี น่าจะเป็นประโยชน์มากกว่าสำหรับคนที่แบบว่าไม่อยากเสีย mana เยอะๆในการฟาร์มนะครับผมอันนี้จะเป็นการเพิ่มอัตราการหลบหลีกที่ค่อนข้างสูงมากๆเลยก็เอาไว้หนีศัตรูเวลาที่เขาจะมาปิด bot ด้วยแล้วครับส่วน skill สีม่วงหลังจากนี้จะเป็น skill แบบหนักๆแล้วนะครับอาจจะใช้เงินในการซื้อเยอะค่อนข้างแบบ เยอะเลยแหละประมาณ สาม ล้าน สี่ ล้านนะครับ ใครที่ฟาร์มเงินเยอะๆเนี่ยสามารถซื้อพวกนี้ใช้ได้ แต่จะปลดเนี่ยประมาณเลเวล สี่สิบห้า ขึ้นไปนะครับผม ห้าสิบ ไปจนถึง หกสิบ นู่นเลย skill นี้เนี่ยก็จะเด่นในเรื่องของการเนี่ยเห็นไหมครับตีแล้วติด stun ก็คือยิงแค่แป๊บเดียวแล้วติด stun เลย ค่อนข้างดีนะครับ เหมือนเป็นการอัปเกรดจาก skill สีฟ้าขึ้นมาเท่านั้นเอง แล้วก็ใช้ mana เนี่ยน้อยมากๆเลยนะ แค่ หก MP เท่านั้นเองนะครับ เรียกได้ว่าเป็นความสามารถที่ค่อนข้างโหดเลย ถ้าเกิดเรามี skill สีม่วง หรือว่าอยากจะซื้อ skill ไหนสัก skill หนึ่งสำหรับอาชีพนี้นะครับ ก็แนะนำเป็นตัวสีม่วงตรงนี้ไปเลยนะครับผม แล้วอีก skill หนึ่งเนี่ยก็ดีเหมือนกันนะครับ แต่จะเหมาะกับ PVP ซะมากกว่า ก็คือ skill ที่ยิงธนูขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็หล่นลงมาเป็นฝนนั่นเองนะครับ คล้ายๆฝนธนู แล้วใช้ mana เนี่ยอยู่ที่ สามสิบ ด้วย ถือว่าเยอะสุดๆเลยก็ว่าได้นะครับ เรียกได้ว่ากดใช้ครั้งหนึ่งเนี่ยต้องคิดอีกทีหนึ่งเลยว่าหลังจากเนี้ยจะกดใช้ต่อเนี่ยจะเสีย mana เยอะมากขนาดไหนนะครับผม แต่ว่าเป็นการยิงศัตรูหมู่มากนะครับ เอาไว้ป้องกัน PVP ไว้แบบป้องกันเวลาคนเขาจะวิ่งมาสู้กับบอสอะไรเงี้ย แล้วก็ปิดทางเข้า แล้วก็ยิง skill เนี้ยใส่ไปเรื่อยๆเลยก็ได้เหมือนกันนะครับ ทำ damage ได้ค่อนข้างเยอะเลย สี่ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วส่วนต่อไปนะครับ skill นี้ก็จะเป็น debuff นะ ก็คือจะทำให้ศัตรูหรือว่า monster เนี่ยโจมตีเราเนี่ยได้ยากขึ้นนะครับ เพราะว่ามันติดสถานะลดความแม่นยำของตัวศัตรูลงนะครับผม แล้วความแม่นยำของศัตรูเนี่ยลดลงเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับ ส่วนสีทองอันนี้ก็เป็น end game แล้ว แต่จะแนะนำให้ด้วยเลยก็ได้นะครับผม ตัว skill ทองเนี่ยใช้ mana ประมาณ สี่สิบห้า จะเน้นในเรื่องของการยิงศัตรู แล้วก็มีเรื่องของโล่ป้องกันเราด้วยนะครับ รับภูมิต้านทานเนี่ยทั้งหมดเป็นเวลา สาม วินาทีนะครับ จะป้องกันเราเนี่ยไม่ให้ศัตรูโจมตีเราได้ รวมถึง skill สุดท้ายนะครับของเลเวล หกสิบ นี่ skill เนี่ยค่อนข้างแรงเอาเรื่องเลย และใช้ mana เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า MP เท่านั้นนะครับ ก็คือจะเป็นการกระโดดไปที่จุดจุดหนึ่งแล้วยิงลูกศรเนี่ยลงไปที่ศัตรูนะครับ จะทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะติด mark บนหัวนะครับ ที่เป็นเรดาร์ตรงเนี้ยนะ ไอ้พวกตาสัญลักษณ์ที่ติดเนี่ยก็คือตรวจจับสถานะล่องหนของศัตรูได้ด้วย พันธมิตรที่แบบติดล่องหนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีตาตรงเนี้ยขึ้นมาบอกด้วยนะครับ แล้วแถมศัตรูเนี่ยยังติดสถานะมึนงงด้วยอีกหนึ่งครั้งเลยนะครับ เป็นความเสียหายเพิ่มเติมนะ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ยังเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ของพันธมิตรในระยะใกล้ๆเราได้ด้วยนะครับผม คือใช้กับตัวเองก็ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ กับตัวเพื่อนที่อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยได้ด้วยนะ cooldown นานอยู่นิดนึงนะครับ ประมาณ หกสิบ วินาทีเลย แล้วก็เป้าหมายเนี่ยที่ทำได้สูงสุดเนี่ยเป็น skill หมู่นะครับ สูงสุดได้แค่ สาม ตัวเท่านั้น ความเสียหายก็ค่อนข้างรุนแรงนะครับสำหรับคนที่จะใช้ตัว skill นี้ เรียกได้ว่าเป็น skill ท้ายๆเลยก็ว่าได้นะครับผม นี่เลยครับ ทั้งหมดของตัว Archer ก็จะประมาณนี้สำหรับ skill นะ เรียกได้ว่าครบเครื่องเลย ทีนี้เนี่ยเรามาดูในส่วนของข้อดีข้อเสียกันบ้างดีกว่านะครับ ถ้าถามเรื่องของข้อดีเนี่ย Archer ก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่เนี่ยครับ อย่างที่ทุกท่านเห็นนะ ยิงมอนเร็ว เคลียร์มอนไวนะครับ นี่ผมไม่ได้ใส่ของใส่อะไรเยอะแยะเลยนะครับ ถ้าดูในส่วนของของเนี่ยเห็นไหมแค่สีฟ้าเอง แต่ยิงมอนเนี่ยรัวมากๆเลย นี่คือเลเวล สามสิบ up แล้วนะครับ ต้องบอกเลยว่าใช้ skill mana เนี่ยก็ไม่ได้เยอะอะไรมาก เกมนี้หลักๆเลยคือพึงสังเกตเรื่องของ mana ไว้เป็นหลักเลยนะครับ เพราะว่าตัวเกมเนี้ย mana ค่อนข้างใช้เยอะ ถ้าเกิดเราเสีย mana ไปโดยใช่เหตุเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยต้องกลับบ้านบ่อยนะครับ เพราะว่าไม่มี skill ไว้ตีมอน เราก็ต้องไปซื้อเลือดด้วยนะครับผม อันนี้ก็เป็นข้อเสียหลักๆเลย แต่ถ้าถามว่าใครที่เล่น Archer เนี่ยจะสบายในการฟาร์มไหมก็ใช่ แต่เรื่อง war เนี่ยก็ต้องไปดูอีกทางนึงนะครับว่าจะไหวหรือเปล่านะ ส่วนตัว Archer เนี่ยมันจะมีอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างดีเป็นพิเศษเลยนะสำหรับอีกอาชีพหนึ่งใกล้ๆกันเลย ก็คือทางฝั่งของ Assassin หรือว่ามีดคู่นั่นเอง แต่ว่าน่าเสียดายนะครับที่ทางตัวเกมเนี่ยไม่ได้เอา Assassin หรือว่ามีดคู่เนี่ยเข้ามาให้เราได้เล่นกันนะเห็นไหมตัวแฟชั่นเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันนะครับธนูก็คือส่วนธนูไปเลย ถ้าเป็น Assassin เนี่ยก็คือจะเป็นรูปดาบ Assassin แบบนี้ไปเลยนะครับเนี่ยมันจะมีแบบไม่เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเวลาเราเปลี่ยนตัว skin ปุ๊บนะครับนะแต่เปลี่ยนไม่ได้เห็นไหมมันจะเปลี่ยนได้ก็ต่อเมื่อเราเนี่ยหยุดการโจมตีเท่านั้น พอเราเปลี่ยน skin เนี่ยอาชีพของเราเนี่ยก็ถูกเปลี่ยนเป็น Assassin ด้วยนะครับ แต่ตัวเกมยังไม่เอาเข้ามานะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเมื่อไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องรอติดตามดูกันต่อไปสำหรับตัว Archer ตัวนี้นะครับผม เรียกได้ว่าจบครบเครื่องกันเลยทีเดียวสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะ ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหน ผมต้องขออภัยด้วยนะครับ ในวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะ สวัสดีครับ